ครับสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับที่ติดตามรับฟังทาง YouTube Twitter Facebook สื่อสังคมออนไลน์สังคมโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ช่วงกระแสมาแรงนะครับในช่วงนี้ในเรื่องไวรัสอีโบลา ไวรัสอีโบลานะครับซึ่งโรคนี้นะครับเกิดขึ้นที่ทางทวีปแอฟริกาใต้ นะครับทางทวีปแอฟริกาใต้ นะครับ เกิดมี ผู้ติดเชื้อเราเสียชีวิตอย่างกระทันหันมาแล้ว สองพัน กว่าแล้วมั้ง นะครับข่าวล่าสุดเนี่ยในช่วงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วกระทั่งประเทศพม่านะครับก็ได้ข่าวว่า อ่าสิติดเชื้อนะครับ ชาวพม่า บินผ่านมาลงสุวรรณภูมิ การเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าไปสำรวจล่าสุดแล้วรู้สึกว่าสิเป็นมาลาเรียบ่อ่าเป็นโรคมาลาเรียนะครับบ่แม่นสิ อ่าเป็น ติดไวรัสอีโบลานะครับแล้วก็มีผู้หญิงนะครับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบกว่าปีนะครับ มาจากทางฝั่งทางนู้นล่ะครับทางประเทศ อ่าไซบีเรียบ่ทางอ่าแถบแอฟริกาใต้นะครับ ก็ตอนนี้อาการยังบ่เกิดนะครับแต่คิดว่าเจ้าของญาติเจ้าของเป็นนะก็เลยไปอยู่ที่โรงพยาบาล อ่าบำราศนราดูรบ่เป็นโรงพยาบาลที่ อ่าควบคุมเรื่องเชื้อ ได้ดีเยี่ยมของประเทศไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้วสี่สิบแปดชั่วโมงก็ยังบ่มี อาการ นะครับถ้าอาการบ่เกิดนี่แสดงว่าบ่เป็นนะ บ่เป็นนะครับก็คิดว่าบ่บ่น่าสิมีนะครับบ่น่าสิเป็นนะครับการไข้สูงนะครับไข้สูงเกินสามสิบแปดองศา นะครับ ตัวนี้ถึงถึงจะเป็นอาการเนาะนะครับเพราะว่าการติดเชื้อเนี่ยติด อ่าจากสารคัดหลั่ง นะครับแต่ติดเนี่ยก็คือจะติดจากคนที่มีอาการแล้วเด้แล้วก็เป็นหนักหรือว่าเสียชีวิตนะฮะถึงจะแพร่เชื้อได้นะครับนอกนั้นก็ที่การแพร่เชื้อก็แพร่แพร่เชื้อบ่ได้เนาะนะครับก็เลยฝากไว้ในตัวนี้กันแล้วกันนะครับในในเป็นแท็กที่สองในเรื่องเว้าเรื่องอ่าไวรัสอีโบลานะครับ